ค่ะ กราบสวัสดีค่ะ กราบสวัสดีเอฟซีทางช่องของสงกรานต์นะคะ พี่น้อง เป็นจั่งใดคะ เลขออก เลขออกมื้อวานเป็นจั่งใด วันที่ 1 มีนาคม 68 เลขก็ออก 894 เนาะค่ะพี่น้อง ข้างบน 894 ข้างล่าง 54 พี่น้องเอ้ย ถืกบ่ ถืกนำแอดบ่ค่ะพี่น้อง ถืกบ่ เลขอายุแอดค่ะพี่น้องเอ้ย เลขอายุแอดออกอีหลี เลขอายุแอดหลังจากที่ให้ความฝันมานะคะพี่น้อง มันฝันดี ฝันดีคักอีหลี แต่ฝันดีเลขอยู่กับโตกับของ ไปเสี่ยงเลขก็ว่าแต่เลขเข้าแล้ว บัดออกผัดออกอายุกับของพี่น้อง 54 คลิปของแอดก็เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เข้าเทิงบนเทิงล่างพุ้นละ ให้เทิง 64 64 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็เป็น 94 ป๊าด ผู้ใดเนาะได้เนาะค่ะ ได้ก็ดีใจนำนะคะ พี่น้อง ได้ก็ดีใจนำนะคะ ความฝันของแอดกะฝันหลายเรื่องหลายราว แต่ถ้าจับจุดเอาความฝันนะคะพี่น้อง ก็เข้าที่อายุของแอด พี่น้องเอ้ย เข้าที่อายุของแอดนะคะ ฝันดีซะแท้ บัดได้แท้ เลขอยู่กับเจ้าของ และกะ <coughs> เลขอยู่กับพ่อบ้านพี่น้อง พ่อบ้านซื้อลอตเตอรี่ 49 ไว้ ฝันดี ฮู้บ่พี่น้อง มันก็บ่ได้เนาะ เลขลอตเตอรี่มันบ่ได้ พี่น้องเอ้ย เสียดายอยู่ค่ะ เสียดาย พ่อบ้านก็บ่เว้าให้ฟังดอกค่ะ ซ้ำบ่หนำพ่อบ้านก็เสี่ยงอีกต่างหาก ฝันดีอยู่แต่ฮู้บ่ ก็ไปซื้อแต่ลอตเตอรี่พี่น้อง มันก็บ่ได้ เลขพ่อบ้านก็เลยเบิ่งแหน่ ซื้อไว้ก็บ่บอกเฮา ย้านแต่เฮาเอาลงคลิปพี่น้อง พ่อบ้านบ่ร่วมมือ <laughs> พ่อบ้านบ่ร่วมมือค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่เสียดายบ่ บ่เว้าให้เฮาฟังว่าฝันดี บ่เว้า <laughs> พ่อบ้านอยากอายกล้อง บ่เข้ากล้อง บ่อยากให้ความร่วมมือเลยพี่น้อง ซื้อ 49 ลาวก็เลยบ่ได้ ลาวก็เลยบ่ได้ เพราะว่าลาวซื้อลอตเตอรี่เนาะค่ะเนาะ มันบ่ได้ คันซื้อ 54 มันสิได้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ลอตเตอรี่เนาะ กะโอ้ย กะมื้อนี้ก็จะสรุปนะคะพี่น้อง เลขกะเข้าประมาณห้าคลิปค่ะพี่น้อง เข้าประมาณห้าคลิปเด้อค่ะ ก็เสียดายนะคะ แต่ว่าเขาก็ <coughs> ดีใจอยู่ค่ะ ที่ว่าเลขแอดเข้าค่ะพี่น้อง บัดใดแท้มันบ่ไปไส วนเวียนอยู่กับแอดคือเก่า นี่ของพ่อยนต์นะคะพี่น้อง พ่อยนต์แม่พี่น้องเอ้ย เข้าเทิงสองคลิปค่ะ เข้าเทิงคลิปแรก เข้าเทิงคลิปแรกเด้อค่ะ พ่อยนต์เด้อค่ะ เข้าเทิงคลิปแรก เข้าเทิงคลิปสุดท้ายนะคะ ใช่ละของพ่อยนต์ นี่ค่ะ พ่อยนต์ ของพ่อยนต์ก็เข้าตัวเน้นซ้ำ 49 ค่ะพี่น้อง 49 แต่เพิ่นเน้นให้ล่างนะคะ 49 เน้นให้ล่าง เบิ่งค่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ได้ นี่ คลิปแรกเด้อค่ะ นี่ของพ่อยนต์ก็เข้าที่ เข้า 49 ก็เป็นเข้าตัวกลับนะคะเนาะ <coughs> ตัวเน้นซ้ำค่ะพี่น้อง <coughs> คลิปแรกเข้าตัวกลับสุดยอดค่ะ ของพ่อยนต์ สุดยอด คลิปสองโค้งสุดท้าย แอดพันบ่ได้เขียนโค้งสุดท้ายนะคะ เข้าตรงๆ 94 ค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ เข้า 94 เลยค่ะ เข้า 94 เข้า 94 นะคะ ตรงๆ เห็นบ่ค่ะ ที่วงไว้ นี่ก็คือเข้า 94 ตรงๆ นะคะ ของพ่อยนต์นะคะพี่น้อง สุดยอดของพ่อยนต์นี่ หลังจากหลุดงวดหนึ่งก็มาเข้า เข้าสองงวดติดๆ แล้วมาหลุดงวดวังหาด งวดก่อนนะคะ งวดก่อน งวดวันที่ 1 มีนามาเข้าตรงๆ ทั้งสองคลิปเลยค่ะ ของพ่อยนต์ อันนี้ของแอดมินนะคะพี่น้อง เข้าเทิงบนเทิงล่างพุ้นละ เข้าอายุแอดแม่ค่ะพี่น้อง ฝันรอบสองนะคะ ฝันรอบสองค่ะพี่น้อง เบิ่งแน่ ฝันดีคัก ฝันดีแน่ เข้าเลขอายุเจ้าของตรงๆ เลยค่ะ 54 เลยค่ะพี่น้อง 54 ตรงๆ นะคะ และก็ 64 คันเฮากลับหัว ก็จะเป็น 94 เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเลข 6 กับเลข 9 เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วเนาะค่ะ มันก็เลยเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะ คลิปแรกของแอดก็เลยนะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง อันนี้คุณยายบุญหลีไหมคะพี่น้อง เบิ่งแหน่ พ.ศ. เพิ่นไหม เห็นบ่ค่ะ พ.ศ. เพิ่นเข้าสามโตตรงๆ เลยค่ะพี่น้อง ซื้อกลับคืนมา 894 เข้าสามโตตรงๆ พ.ศ. เพิ่นเกิด 2498 พันนาขนคิงลุกของคุณยายบุญหลีนะคะ คลิปของคุณยายบุญหลีเพิ่นฝันดีค่ะ เก็บเห็ดละโงกได้คักแน่ เข้าสามโตเลยค่ะพี่น้อง สามโตโตด สามโตตรงได้เลยค่ะ ซื้อกลับมาก็จะได้สามโตตรงเลยคือ 894 นะคะพี่น้อง ของคุณยายบุญหลี ซากมากะเข้าของเพิ่นสามโตตรงๆ เลย พี่น้องเอ้ย ซื้อสามโตโตด สามโตตรงๆ คันซื้อกลับมานะคะพี่น้อง ของคุณยายบุญหลี อันนี้ก็คือของคุณบอยนะคะ ของคุณบอยนี่ 64 เพิ่นโตเน้นซ้ำพี่น้อง แต่กลับหัวมันก็จะเป็น 94 เด้อค่ะพี่น้อง ของคุณบอย ซ้ำเข้าเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า 6 กับ 9 เป็นตัวเดียวกัน ของคุณบอยก็เข้าคือเก่า ซ้ำเข้าคือเก่านะคะ เพิ่นว่าเป็นตัวเน้นซ้ำ 64 นะคะ พี่น้อง ของพ่อยันจับปูขาวพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต้ม เพิ่นให้ 84 มันออก 94 เนาะค่ะพี่น้อง ตามคือเก่าค่ะ ของคุณยายราตรีกะตีให้ 59 นะคะพี่น้อง กะหลุดแต้มนะคะ มันออก 94 นะคะ หลุดแต้มให้ 59 คัน 49 ก็จะเข้าโตกลับนะคะ อันนี้ก็น่าเสียดายของคุณยายราตรีนะคะ บัดนี้คุณยายอ่อนสางวดนี้ หลังจากเข้ามางวดที่แล้วงวด 50 ตรงๆ งวดนี้ก็ให้ 95 ค่ะพี่น้อง 95 กะลดแต้มเนาะค่ะ มันก็ออก 94 เนาะค่ะ ของคุณยายอ่อนสานะคะพี่น้อง ตามคือเก่าค่ะ เพิ่นให้หน่อยโตนะคะ คุณยายอ่อนสานี่ก็ลงแต้มหนึ่งนะคะ ส่วนของแอดมินคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปแรก ก็บ่เข้านะคะ คลิปนี้ก็เลยนะคะ แต่ว่ามันก็ออกอายุแอดนะคะพี่น้อง 54 นะคะ บ้านเลขที่บ่ออกนะคะพี่น้อง พ.ศ. ก็ขึ้นแต้มนะคะ เพิ่นให้ 53 ก็ขึ้นแต้มหนึ่ง เลขออก 54 นะคะพี่น้อง พ.ศ. ก็ขึ้นแต้มค่ะพี่น้อง คันบ่ขึ้นแต้มก็จะเข้าหลาย ส่วนเลขประจำวันหลังจากเข้างวดวังหัน 50 งวดนี้ก็บ่เข้าค่ะพี่น้อง เลขประจำวัน เลขพ่อยันจุดธูปบ่เข้า แต่บัดใดแท้พ่อยันเพิ่นได้เลข แต่เพิ่นบ่บอกหมดพี่น้อง พ่อยันได้เลข 4994 นะคะพี่น้อง เลขอยู่นำพ่อยันคือเก่า ความฝันแม่ไลก็บ่เข้าค่ะพี่น้อง ความฝันแม่ไลก็บ่เข้างวดนี้ก็ขอโทษขออภัยนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะคะ แม่หนูก็บ่เข้านะคะ แม่หนูงวดนี้ก็บ่เข้านะคะ แม่หนูตามกันใหม่ค่ะพี่น้อง คุณบอยมางวดแรกก็บ่เข้านะคะ คลิปแรกบ่เข้า ไปเข้าคลิปโค้งสุดท้ายนะคะ พ.ศ. โค้งสุดท้ายก็บ่เข้าค่ะพี่น้อง หลังจาก พ.ศ. เข้ามาสองงวดติดนะคะ คลิปแรกของคุณยายราตรีก็บ่เข้านะคะพี่น้อง โอ้ โค้งสุดท้ายค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายเนาะ ลืม คุณยายราตรีโค้งสุดท้ายบ่เข้า แม่หนูโค้งสุดท้ายก็บ่เข้านะคะ แม่หนูโค้งสุดท้ายก็บ่เข้านะคะ ก็ตามคือเก่าค่ะพี่น้อง เลขมีเข้ามีหลุด เลขขันน้ำมนต์พี่น้องเอ้ย เพิ่นให้ 35 ตรงกันคัก 35 65 ตรงกันคัก มันผันออก 54 เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่ ขึ้นแต้มหนึ่งค่ะ ขึ้นแต้มหนึ่ง แอดเสี่ยงเบิ่งแหน่ค่ะพี่น้อง โค้งสุดท้ายแอดเสี่ยงเลข บัดใดแท้โตเสี่ยงบ่เข้า มันเข้าอายุแอด แต่ว่าแอดบ่ได้เอาลงค่ะคลิปนี้ คลิปนี้แอดบ่ได้เอาอายุแอดลงเด้อค่ะพี่น้อง เสียดายอยู่ คันแม่นเอาอายุแอดลงก็สิแม่นเข้าอีกคลิปหนึ่ง เพราะว่าฝันดีนะคะ ฝันว่านายกมามักนะคะพี่น้อง มันผันเข้าเลขอายุเจ้าของนะคะ ฝันว่านายกมามักเข้าเลขอายุเจ้าของ อันนี้แม่ไลก็ให้ 35 ค่ะ กะขึ้นแต้มหนึ่งนะคะ มันก็ออก 54 นะคะพี่น้อง โค้งสุดท้าย คุณยายอ่อนสาเลขลูกชายลาวผันบ่เข้าค่ะพี่น้อง แต่กะมันจะมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้อง งวดหน้าเฮาตามกันใหม่นะคะ มีเข้ามีหลุดเนาะ หลังจากที่เข้าแล้วได้ยินแต่ว่าเข้าเนาะค่ะ มีเข้ามีหลุด บาดนี้ก็จะฝากเลขประจำวันคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เลขประจำวันแอดก็บ่ทันได้ฝันค่ะ เบิ่งอีกก่อนนะคะ เบิ่งคืนนี้อีกก่อน แอดจะฝันบ่ เดี๋ยวจะเอาความฝันมาฝากคือเก่าละค่ะ พี่น้อง นี่ค่ะ เลขประจำวันนะคะ เอาเลขประจำวันไปก่อนค่ะ พี่น้อง แคปหน้าจอเด้อค่ะ เลขประจำวันมันก็เป็นหลัก หลักไผหลักมัน หลักหนึ่งก็มีบ่หลายโตนะคะ หลักศูนย์ก็มีแค่สองหาง หลักหนึ่งมีหางเดียว หลักสองมีสองหางพี่น้อง หลักสามก็มีหางเดียว หลักสี่มีสามหาง หลักห้าก็มีสามหาง หลักหกก็มีสามหางค่ะ หลักแปดมีหางเดียวพี่น้อง หลักเก้ามีสี่หางพี่น้อง ผู้ใดมีเลขหลักดีๆ เด่นๆ เอามาจับเอาเด้อค่ะ บ่ค่อยพลาด พลาดงวดหนึ่งก็อาจจะเข้างวดหนึ่งนะคะพี่น้อง คลิปนี้ก็โชคๆ หมานๆ นำเลขประจำวันในงวดประจำวันที่ 1 มีนาคม 68 เด้อค่ะพี่น้อง นี่คือเลขประจำวันนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ งวดก่อนเข้าที่ 5005 เด้อค่ะพี่น้อง เอา ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับช่องน้อยๆ ของสงกรานต์เหมือนเดิม เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีความฝันของแอดมาฝากนะคะ งวดนี้ เอาใหม่ค่ะพี่น้อง ขอให้โชคๆ หมานๆ นะคะ ฝากเป็นแนวทางนะคะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ